นาราศีกุมนะคะ เข้าสู่เดือนกันยายน จะมีอะไรไปมากกว่าเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการงาน เดือนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณและดาวเจ้าเรือนภพสาชะเนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ในภพปุตตะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะเนี่ยคือดาวพุธ ประมาณสักวันที่ 19 กันยายนเขาจะเข้าไปสู่ภพมรณะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณ ก็จะโคจรสถิตร่วมกันมีราหูเล็งในเรือนการเงิน สรุปสั้นๆง่ายๆนะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม สมมติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังมากที่สุดณเวลานี้คือลูกน้องบริวาร นะคะ หรือแม้กระทั่ง การเจรจาการงานนะคะ ต้นเดือนอาจจะโอเคเลย โอ้โห ดาวมันเดินสวย โอ้โห มีการเจรจาธุรกิจกิจการนะคะ บางคนแบบรู้สึกคล่องตัว ปรากฏว่าพอ 19 เป็นต้นไปอ่ะ 19 กันยาเป็นต้นไป ดาวมันเดินกันอย่างนี้ แล้วมันเล็งกันอย่างนี้ บางคนอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องของผลประโยชน์ได้ บางคนลูกน้องสร้างปัญหาให้กับคุณได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าลัคนาราศีกุมเดือนนี้เป็นเช่นไร แม่หมอว่าต้นเดือนเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะแข็งแรงในเรื่องของการงานการทำธุรกิจ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนภพคู่ของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตรด้วย ดาวพุธก็โคจรมาสถิตเล็งกับดาวเสาร์นะคะ ในเรือนคุณเนี่ย147 แปลว่าอะไร การติดต่อการเจรจานะคะ น่าจะมีโอกาสเยอะ บางคนจะมีงานใหม่ธุรกิจใหม่เข้ามารับลูกน้องใหม่ หรือได้ลูกน้องดีการงานบุกคล่องตัวแต่อย่างไรก็ดีมันไม่ควรประมาทอะไรสักเรื่อง พอ 19 เป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะคะ 148 เขามาเจอกันเขาเล็งกันอย่างเงี้ย แล้วเรือนเนี้ยมันเป็นเรือนการเงินของคุณ ดาวประจำตัวคือราหูนะคะ การจะลงทุนอะไรใหม่ หรือการจะให้ลูกน้องทำอะไรแทนเนี่ย คุณต้องดูให้แน่ใจนะ ว่าเขาเก่งจริงหรือเปล่า หรือในเรื่องของผลประโยชน์ มันมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกันหรือเปล่าบางคนช่วงต้นเดือน โอ้โห เจอคู่ค้าคู่ธุรกิจเจรจากันดีเลยนะคะ โอ้โห ได้ใจและมันใช่และมันเต็มที่และลงทุนไปแล้ว ปรากฏว่าพอ ดาวมันย้ายเนี่ย ผลประโยชน์มันได้จริงหรือเปล่า หรือมันได้ หรือเสียมากกว่ากัน คุณต้องพิจารณาให้ดี เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะ แม่หมอเข้าใจลัคนาราศีกุมเป็นคนรักในเรื่องของการลงทุน เป็นคนรักในเรื่องของความก้าวหน้าการทำงาน แต่คุณจงมองให้ชัดเจน นะคะ ว่าคนที่คุณทำงานร่วมด้วย อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ มันจริงหรือเปล่า เดือนนี้แม้กระทั่งการสั่งของ F ของสั่งของออนไลน์ ยังต้องระวังเลย นะคะ แม่หมอกำลังบอกอะไรกับคุณ ระวังเรื่องของความไม่ตรง โดยเฉพาะเรื่องเงิน และจะเด่นชัดประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป บางคน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์มรดกด้วยซ้ำนะคะ อะไรที่มันไม่ลงตัวเนี่ยคุยกันตั้งแต่ต้นเดือนดีกว่าแต่ต้องมีลายลักษณ์อักษรนะต้องให้จบนะคะถ้าไม่จบเนี่ยโอ้โหดาวมันเดินอย่างเงี้ย ร้องไห้ตายเลย กลุ่มจะเป็นกลุ่ม นะคะทีนี้ในเรื่องของการงานข้อดีก็อย่างหนึ่งก็คือว่าดาวอังคารไปอยู่ในภพปุตตะถ้าเรามองในเรื่องของการงานแปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีงานเพิ่มแหละนะคะงานหลักงานเสริมงานเพิ่มเข้ากลุ่มเข้าสังคมติดต่อสร้าง connection นะคะเดี๋ยวไปดูก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งควักเงินสดจ่ายไปดูก่อน ไปดูให้แน่ใจก่อน ว่าเดือนสิ้นสุดเดือนกันยาแล้วเนี่ย มันได้จริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งผลีผลามประมาทนะจ๊ะลัคนาราศีกุม นะคะคุณเนี่ยเป็นคนใจคุณถึงในเรื่องของการทำงานใครทำดีสมมติลูกน้องทำดีคุณให้เต็มที่ แต่ก็ต้องทำเต็มที่ให้กับคุณ นะคะไปดูกันให้ดีก่อนการตัดสินใจ เรื่องเดียว นะคะรวมถึงกระทั่งแม่หมอบอกแล้วว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมรดกด้วยนะคะผลประโยชน์นะคะช่วงนี้อาจจะมีคู่กรณีเกิดขึ้นได้นะคะไปดูกันบุตรหลานบริวารอาจจะสร้างเรื่องหรือบางอย่างบุตรหลานบริวารเนี่ยอาจจะสร้างความเป็นห่วงให้กับคุณก็ได้นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนภพปุตตะลูกน้องบุตรหลานบริวารเข้าสู่ภพมรณะเจ็บป่วยได้ไหมได้ นะคะสร้างความเสียหายให้ได้ไหมได้ บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลลูกหลานอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะสำหรับเดือนนี้ข้อดีอย่างหนึ่ง นะคะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวศุกร์ เดี๋ยวเขาเข้าเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะนะคะดาวพุธเองเนี่ยเขาต่อให้เขามาเล็งกับราหูแต่เขาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรแต่เขาอยู่ในเรือนมรณะ 1-4 มาจับคู่กัน นะคะเอาเป็นว่าถ้าเป็นพวก แดนไกลโซเชียลออนไลน์อาจจะได้ดีก็ได้นะคะแต่ว่าคุณอาจจะไปเจอลูกค้าแบบ F ของแล้วเรื่องเงินโอนไม่ชัดเจนสลิปปลอมอะไรคุณต้องดูให้ดีนะ เน้นหนักในเรื่องของสัญญาเอกสารถ้าถามว่าช่วงนี้ปล่อยกู้ได้ไหมเป็นแม่หมอแม่หมอไม่เสี่ยงสำหรับลัคนาราศีกุมมีคนมาขอยืมเงินได้ไหมไม่เสี่ยงดีกว่านะคะบางคนเนี่ยเข้าไปกลุ่มสังคมทำงานใหม่ๆเจอ connection ใหม่ๆอยู่ดีมายืมเงินคุณเนี่ยนะคะก็ต้องคิดแล้วล่ะนะคะแต่ว่าบางคนก็บอกว่า ช่วยได้มันก็ต้องคิดอีกอย่างหนึ่งว่าจะได้คืนไม่ได้คืนถ้าเกิดใจคุณไปได้คุณให้ได้ก็อันนี้เรื่องของคุณแต่ถ้าเป็นแม่หมออะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ต้องระมัดระวัง เรื่องเดียวทีนี้กลับมาเรื่องความรักค่ะอารมณ์เดียวกันนะคะเพราะดาวมันจับคู่กันอย่างนี้ นี่นะคะระมัดระวังนะความรักอาจจะเป็นคู่กรณีกันได้คู่กรณีในที่นี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือมีปัญหากันเพราะฉะนั้นเนี่ย48เจอกัน148เจอกันเขาบอกกันว่า มันเป็นคู่แบบหงุดหงิดได้อะ ลัคนาราศีกุมคุณอย่าพยายามหงุดหงิดนะคะบางทีคู่ของคุณเนี่ยอาจจะสร้างเติมเชื้อไฟอะไรให้คุณบางอย่างเดี๋ยวพอ 20ไปแล้ว19 20กันยาแล้วคุณอารมณ์ไม่ดีเนี่ยพร้อมปะทะพร้อมลุยหรือตัวคู่ของคุณเนี่ยทนคุณไม่ไหวก็สู้คุณนะช่วงนี้ลัคนาราศีกุมฟังดูเหนื่อยนะเหนื่อยค่ะแต่ว่าดาวเกตอยู่ภพโชคลาภนะคะภพปุตตะมันก็ยังมีโชคลาภมันก็ยังไปได้ คือโดยรวมโดยสรุปกุมเนี่ยทำไมถึงทำท้ายสุดของเดือนนี้เอาพูดจริงๆนะ มันก็เป็นดวงธรรมดาของคุณเลยคุณมักจะวุ่นวายอยู่แล้วไม่ครอบครัวบุตรหลานบริวารธุรกิจการงานตัวคุณน่ะมันเป็นหลักได้ตลอดเวลาแต่ด้วยสไตล์ของคุณคุณเป็นคนไม่หยุดนิ่งบางทีอยากทำตรงนั้นอยากทำตรงนี้แต่บางครั้งการทำอะไรแล้วมองว่ามันได้ผลประโยชน์คุณมองให้ชัดก่อนเวลาคุณเห็นผลประโยชน์กลุ่มหลายๆท่านคุณจะทุ่มไปสุดตัว นะจะไปชะงักก็ต่อเมื่อไปเจอคนไม่โอเคอ่ะคุณรู้ทันคุณจะไปนะแต่บางคนเนี่ยพอคุณเห็นว่าเฮ้ยทำได้เขาทำได้ไปเต็มที่เลย นะคะไปเต็มที่เลยดูให้ดีก่อนการตัดสินใจนี่คือคำพูดสั้นๆง่ายๆสำหรับเดือนนี้นะคะรวมถึงกระทั่งความรักลูกน้องบุตรหลานบริวาร นะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยทำใจให้สบายอย่าเพิ่งรีบร้อนวิ่งไปตามอารมณ์หรือความต้องการตั้งสติให้ดีแม่หมอว่าถ้าเกิดคุณทำได้อย่างเงี้ยไม่มีอะไรทำคุณได้อ้ออีกอย่างนึงเงินอยู่ในกระเป๋าคุณ เดือนนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องควัก ไปให้ใครนะจำเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกุมก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ชาวลัคนาราศีกุมก่อนอื่นเลยเรามาดูพลังประจำตำแหน่งของคุณกันโอ้โห Strength แน่นอนค่ะช่วงนี้คิดการใหญ่ทำเรื่องใหญ่นะคะ Strength คือผู้หญิงที่ เนี่ยดูสิเปิดปากสิงโตก็ได้ในภาพนะคะก็คือกอดสิงโตอ่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แข็งแกร่งมากไอเดียความคิดเนี่ยหัวเป็น infinity นะคะไอเดียเยอะทำงานใหญ่แน่นอนนะสิงโตไงนะคะไม่โอ้โหเรื่องเงิน มาจะ เก้าดาบ ไอ้ตรงดวงนะ บอกแล้วว่าช่วงเนี้ย คุณอาจจะรับภาระเยอะหรือคิดการใหญ่ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะบอกไว้ได้เลยนะคะหรือกำลังจะเจอโปรเจกต์เจอธุรกิจกิจการแต่พอมันมีเก้าดาบอ่ะ มันต้อง มองให้เห็นแสงสว่างจริงๆมองให้เคลียร์จริงๆนะอย่าคิดถึงแต่เรื่องใหญ่ๆนะคะหรือสิ่งที่คุณกำลังเจอเนี่ยกำลังเผชิญอยู่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอ่ะภาระหน้าที่นะคะหรือปัญหาที่มันจะเจอเนี่ยนะคะไพ่บอกเฮ้ย อย่าอยู่จุดเดิมอย่าคิดอะไรแบบเดิมถ้าแก้ไม่ได้มันต้องเงยออกไปจากหาแสงสว่างให้กับชีวิตบ้างนะถ้าตอนนี้ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ไพ่พลังงานบอกคุณเข้มแข็งนะคะและสิ่งที่คุณกำลังจะเข้ามาทั้งเรื่องดีและไม่ดีก็จะเป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันค่ะ ถ้าดวงดีหน่อยก็เครียดอะค่ะธุรกิจเยอะงานเยอะเครียดนะคะ อุ้ยก็ไพ่ออกมาดีอยู่นะ เอ้ยไม่แย่ไพ่กองนี้ไม่แย่นะคะบางที คุณอาจจะแค่แบบมีเรื่องกังวลคิดนู่นคิดนี่มีภาระหน้าที่แต่การงานโอเคนะไพ่แบบนี้ใช้ได้ นะคะต่อให้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะหรือเจ้าของธุรกิจกิจการทำงานประจำช่วงนี้โอ้โหการติดต่อการ เขาเรียกอะไร connection ต่างๆการเจรจาต่างๆสุดท้ายมันสำเร็จนะคะ แต่คุณจะไม่ได้ทำเรื่องเล็กๆแล้วก็ภาระหน้าที่มันมาตกอยู่ที่คุณหลักๆก็เรื่องธุรกิจการงานการตัดสินใจจะลงทุนยังไงดีจะทำงานยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ทีนี้ถ้างานออกมาดีเงินต้องดี เรามาดูเงินค่ะเนี่ยแต่กอดเหรียญกอดเหรียญแปลว่าทำงานน่าดูนะเนี่ยทุ่มน่าดู เงินมาสิเหรียญมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เรามันสายเปย์กลุ่มเนี่ยนะคะเขามี เรื่องต้องจ่ายแหละนะคะสายเปย์ไม่รู้จะ support ใครอาจจะเป็นครอบครัวบุตรหลานนะคะพ่อแม่พี่น้องคุณจ่ายได้ถ้าคุณยินดีที่จะจ่ายช่วงนี้ไพ่ไม่ได้แย่นะคะไพ่โอเคมากเลยเพราะฉะนั้นการเงินการงานไพ่กองนี้ใช้ได้ค่ะนะคะแต่คุณน่าจะต้องทำอะไรอยู่อะนะคะอาจจะคิดเยอะคิดงานคิดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไพ่ออกมาหวานเย็นอยู่นะแม่หมอว่าไม่เลวร้ายอะโชคลาภซะหน่อยนึง อุ้ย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  อุ้ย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 โชคลาภเหรอ เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยมันมีโชคอยู่นะ และโชคลาภเนี่ย อาจจะมาจากโซเชียลเปิดเว็บเจออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะมาจากโซเชียลนะคะ เอาพอหอมปากหอมคอนะโชคลาภอ้าวเรามาดูความรักกันค่ะความรักคนโสด โสดเหรอโสด คิดมากนะเนี่ยจะคบกับใครช่วงนี้มีเรื่องกังวลนะคะ อ่ะ คนโสดนะคะช่วงนี้คุณอาจจะไปเจอคนถูกอกถูกใจกำลังคิดอะไรอยู่ก็ดูกันก่อนเพราะไพ่บริบทมันขึ้นมาดูกังวลน่ะนะคะดูยังไม่น่าจะตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูก่อนนะคนโสดเนี่ยโสดไปก่อนนะโสดสวยๆไปก่อนดีกว่าเอาคนมีความรักมีคู่เป็นเช่นไร อุ้ย อุ้ย สบาย มันเป็นยังไงเนี่ย จักรพรรดิขึ้นเลย นี่ก็ถือดาบเอายังไง นะ โอ้โหอ้าวคู่กรณีอาจจะเป็นคนรักของคุณนะช่วงนี้ลัคนาราศีกุมนะคะบางทีแฟนคุณเนี่ยอาจจะไปทำอะไรแล้วคุณรู้อะนะคะคุณจับผิดได้คุณรู้อะอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่องหนี้สินทำให้คุณเครียดคุณกุ้มนะคะแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณจัดการได้ค่ะหรือคุณอยากรู้อะไรเนี่ยเกี่ยวกับคนรักคู่ครองคุณเดี๋ยวเดือนนี้คุณจะได้รู้แต่ถ้าเกิดคุณบอกความรักคุณปกติเลยไม่ได้เป็นอะไรกันก็แปลว่าต่างฝ่ายเนี่ยดูสิ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยเอาใจกันสักเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่าอะไรอ่ะมีสิ่งที่จะต้องทำนะคะมีจุดมุ่งหมายมีงานมีภาระหน้าที่ไพ่ไม่ได้แย่นะคะลัคนาราศีกุมไพ่กองเนี่ยแต่แม่หมอมองว่าสิ่งที่คุณเผชิญอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ต่อให้มันจะทุกข์หรือสุขก็ตามมันจะเป็นเรื่องใหญ่ๆเป็นงานใหญ่เป็นความคิด ก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่มันแบบไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะคะแต่แม่หมอมองว่ากุมเป็นคนเก่งอยู่แล้วจัดการได้นะคะบางคนมีโปรเจกต์ใหญ่ๆช่วงนี้นะคะก็ดูให้ดีนะคะไม่ใช่ไม่ต้องรีบร้อนไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ไม่ต้องรีบร้อนคิดวิเคราะห์ก่อนการตัดสินใจไพ่ดีอยู่นะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่2ชาวลัคนาราศีกุมนะคะดูพลังงานของคุณกันก่อน แต่ไพ่ออกมาพลังงานดีทั้งนั้นเลยนะไพ่กองที่1อ่ะเดี๋ยวดูกอง2โอ้ยกอง2นี่มาแล้ว <laughs> เอาละภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งช่วงนี้จะต้องเป็นคนที่อาจจะต้องรับรู้ปัญหาเป็นนักแก้ปัญหารับฟังปัญหาทำหลายเรื่องหลายอย่างอยากจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้งานค่อนข้างเยอะภาระค่อนข้างเยอะ10ดาบนะคะเอาหลังหักเลยช่วงนี้ <laughs> นะคะเอาเดี๋ยวดูเรื่องงานค่ะ เนี่ยไม่พร้อมก็ต้องสู้โอ้โหไพ่กองนี้นักสู้มาแล้วจ้ะ นะคะผู้พิชิตมาแล้วโอ้โหมาเลยเฮ้ยเดี๋ยว ให้มันสุกหน่อยอ่ะเฮ้ยสเตนขึ้นไพ่กองที่1เหมือนกันแปลว่า กุมเนี่ย เขาทำอะไรแน่ๆเขามีความคิดเขามีภาระหน้าที่หรือเขาอาจจะเป็นผู้นำจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเขาต้องลุยเขาต้องทำงานหนักเขาต้องเอาชนะให้ได้เขาต้องแบบคิดวิเคราะห์วางแผนทำทุกอย่างไอเดียเขามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานเนี่ย แม่หมอไม่ได้มองว่าคุณยอมแพ้แต่มองว่ามันหนักมันเหนื่อยแต่คุณต้องไปต่อทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทำหลายอย่างหลายเรื่องหลายหน้าที่ไปพร้อมๆกันดูเรื่องการเงินกันค่ะ นะคะงานให้หนักเถอะเงินต้องมาเนี่ยโอเค เห็นไหม คุณรับผิดชอบเยอะอะเบื่อเนาะแต่ได้เนี่ยเรียนคุณหาเงินได้เก่งมากเอาพูดจริงๆเงินคุณได้เยอะแหละค่ะแต่ว่าบางทีคุณเบื่อกับภาระหน้าที่นะคะเบื่อกับ อะไรหลายๆอย่างบางทีทำงานหนักเลยนะแต่ไอ้เงินที่เข้ามาเนี่ย มันกุมนะมันต้องเงินก้อนใหญ่กว่านี้มันต้องได้มากกว่านี้อ่ะนะคะบางคนช่วงนี้กำลังวางแผนทำอะไรเพิ่มแน่นอนทำ2อย่างดูจะเหนื่อยนะพักผ่อนบ้างนะเอาต่อไปเรื่องของความรักคนโสดนะ รักตัวเองจะไปทำอะไรล่ะช่วงนี้นะ ไปทำอะไรนะคะรักยังมีอุปสรรคอยู่เลยใครเข้ามาช่วงนี้ตัวคุณก็แบบรู้สึกว่ารักตัวเองอะยังไม่อยากสนใจอะมันเบื่อนะคะเพราะอะไรภาระหน้าที่ความมุ่งหมายชีวิตต้องการอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นความรักสำหรับคุณคนโสด ไม่มีอารมณ์ช่วงนี้ <laughs> ไม่มีอารมณ์คนมีคู่มีแฟนเป็นเช่นไร โอ้ sorry ดูเครียดนะ ดูเครียดนะ แต่สุดท้ายแล้วอะนะคะ เดี๋ยวแฟนคุณก็มาเอาใจคุณ นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรกันน่ะ คุณใจเย็นๆก่อน ลัคนาราศีกุม คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ ค่อยนิ่งๆ แล้วค่อยดูสถานการณ์ ดูการแก้ไขจากคนรักของคุณนะคะ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของมือที่3หรือชู้สาวอย่างเดียว มันอาจจะไปเป็นในเรื่องของแบบทำไม่ถูกใจอะนะคะ ทำไม่ถูกใจ ทำเหมือนเด็กๆ แล้วคุณก็หงุดหงิดนะคะ แต่สุดท้ายมันก็มีความลงล็อกลงตัวกันอยู่นะคะ แม่หมอมองอย่างนี้นะสำหรับไพ่กองนี้อ่ะโชคลาภไปหรือยังอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังโชคลาภ โชคลาภเหรอ อาจจะเป็นเลขที่ไปขอเขามา เนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ขออ่ะ <laughs> อาจจะไปขอเข้ามาไปขออะไรอ่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเสี่ยงดวงอ่ะโดยรวมโดยสรุปแม่หมอไม่ได้มองว่าไพ่กองนี้แย่ นะคะ แต่มันเหนื่อยค่ะภาระมันเยอะ มันเหนื่อยอะไรอะไรก็ฉันนี่คำพูดนี้ใช้ได้เลย ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเอง ต่อให้คุณมีปัญหาเรื่องงานเรื่องภาระหน้าที่นะคะ คุณก็อยากจะคิดทำอะไรเพิ่ม อยากคิดจะสร้างอะไรให้มันมั่นคงหรือให้มันเยอะให้มันก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกเฮ้ยมันเหนื่อยนะช่วงนี้ แต่ใจคุณไหวอ่ะคุณไปต่อได้ แต่อย่าลืมรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณด้วยนะคะ รู้สึกว่า คุณแบกได้ทุกอย่างจริงๆนะเหนื่อยไหมเนี่ยนะคะ ดูจะเหนื่อยนะ แต่คนเก่งอะนะคะ คนเก่งยังไงก็สู้ยิบตานะคะ ซึ่งมันก็ตรงกับดวงอย่างหนึ่งก็คือว่าแม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยน่าจะไม่อยู่เฉยอะช่วงนี้ทำหลายอย่างหลายเรื่องนะคะ คิดหลายอย่างด้วยซ้ำไปนะคะ บางทีเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ยก็มีภาระเยอะนะคะ แบกไว้คนเดียว แต่ก็คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ก็นับได้ว่าโชคดีอยู่ แต่จะเหนื่อยหน่อย รักษาสุขภาพจ้ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก่อนอื่นเลยดูไพ่พลังงานของคุณกันค่ะ ว้าว Empress มานะ โอ้ยก็โอเคไพ่กองนี้หวานเย็นจังเลยอะไปสุดท้ายเฮ้ยเป็นยังไงเนี่ย เขาสามกองเขาเหมือนกันเหมือนสภาวะเขาโอเคแต่ไอ สภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเยอะเนี่ยถ้าเรามองแค่เนี้ยคือความเป็นแม่แม่เหนื่อยมากนะช่วงเนี้ยสามดาบอะนะดูแลคนทั้งบ้านหรือเปล่าหรือมีเรื่องให้รู้สึกแบบเฮ้ย นะ เอ๊ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะเรื่องงานแบบว่าคุณเนี่ยมันเก่งแต่ต้องทำหลายอย่างหลายเรื่องหรือเปล่างาน เนี่ย เครียดนะ เรามันเป็นหัวเรือใหญ่อะโอ้โหงานดูวุ่นมากเลยอะต้องช่วยเขาอะ นี่ไง ช่วยโอ้โห งานช่วงนี้ดูเหนื่อยอะ แล้วทำคนเดียวหรือเปล่านะคะบางทีไปช่วยเขาเขาก็ช่วยเราไม่ได้หรือไม่ค่อยช่วยอะเราทำคนเดียวอะนะคะบางคนไม่เข้าพวกนะเนี่ยทำกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นทีมไม่เข้าพวกอะดูเหนื่อยๆดูตีๆยังไงไม่รู้เนี่ย นะ เดี๋ยวดูเงินก่อน เนี่ยดูไม่เข้าพวกเลยอะช่วงนี้อย่าไปมีกลุ่มคุณอาจจะรู้สึกกดดันหรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคุณต้องระวังหน่อยนะช่วงนี้ระมัดระวังนะคะแต่กลุ่มมาเป็นคนไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างมันก็ไปเป็นปมในจิตใจของคุณนะคะ มันแบบ ดูเหนื่อยอะนะคะแต่ตัวคุณมันโอเคอยู่อะเรื่องเงินก่อน เงินดีก็อย่างอื่นพอทนนะ โอ้เงินได้ไอ้เงินเนี่ยเงินงานนะที่คุณทำอ่ะมันก็ได้ตามปกติของคุณแหละนะคะเงินมันยังสดชื่นสดใสอยู่บ้างนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยไพ่กองนี้อาจจะเนี่ยจริงๆคือถ้าไม่นับรวมเรื่องของคนนะคุณอาจจะทำงานโอเคแต่ปัญหามันอาจจะอยู่กับสภาวะแวดล้อมหรือแม้จะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมันเหนื่อยมันหนักแล้วบางทีแบบโอ้โห ไอ้คนทำงานให้ก็ ไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะคะ พยายามประคับประคองลูกน้องแล้วก็สร้างแต่ปัญหาได้อยู่นะไพ่กองเนี้ยนะคะ แต่ งานทำได้ดีอะตัวเองนะตัวเองนะ โอเค ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสด โสดนี่มีให้เลือกนะช่วงนี้นะช่วงนี้นะเลือกได้นะถ้าเกิดคุณแบบว่าคุณเสน่ห์คุณแบบว่าไม่ได้โฟกัสงานสักเท่าไหร่คุณพร้อมเลยหรืออาจจะเจอเพื่อนร่วมงาน มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานนะอาจจะเจอคนถูกอกถูกใจแต่ยังไม่ปรงหลักปรงใจกับใครนะช่วงนี้อ่ะต่อไปคนรักคนมีคนรักคนมีแฟน เนี่ย แปลกแปลก มันเป็นยังไงช่วงนี้คุณอาจจะ เนี่ยมัน คือคนรักคนมีแฟนเนี่ยบางทีรู้สึกว่าไม่ได้รับความใส่ใจหรือไม่ได้ถูกเติมเต็มบางทีแฟนก็สร้างปัญหาพึ่งพาไม่ได้หรือเปล่า ลัคนาราศีกุมแบบไม่โดนใจอะนะคะแต่บางทีมันจุกจิกมันดูพึ่งพาไม่ได้มันจุกจิกไม่ได้ดั่งใจอะแต่ไม่เลิกกันหรอกค่ะบางคนมีปัญหาก็ไม่ได้เลิกอะไรกันหรือบางทีไพ่แบบนี้ก็คือว่ามีหรือไม่มีตอนนี้มันก็ไม่ได้ถูกเติมเต็มแต่ก็ทิ้งไม่ได้ อาการเป็นแบบนี้เลยนะคะเอาเรามาดูเรื่องโชคลาภกันซะหน่อย อ่ะโชคลาภเหรอ ขอให้เป็นภาระจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นโลกเลขจากโซเชียลออนไลน์ได้นะคะถ้าใจรักนะ ถ้าใจรักนะคะโดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้แม่หมอมองว่าคุณเครียดเรื่องงานค่ะงานน่าจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ด้วยศักยภาพของคุณแล้วแม่หมอมองว่าสุดท้ายคุณทำงานได้ดีอะแต่สภาวะที่คุณจะต้องเจอปัญหาที่คุณต้องเจออันนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาที่กุมมักจะเจออยู่แล้ว อย่างที่บอกนะคะเดือนนี้ ดาวมันจะมาเล็งกันนะคะ148เขาจะเล็งกันเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องการเจรจา นะคุณอาจจะต้องระมัดระวังการใช้คำพูดหรือคุณอาจจะไปเจอคำพูดอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจไปบ้างนะคะอะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยซึ่งปกติกุมมาปล่อยแต่คนอื่นมักจะเอาคุณไปพูดในแง่ไม่ดีส่วนมากเท่าที่เจอกุมนะเพราะกุมเป็นคนนิ่งนะคะเป็นคนนิ่งเป็นคนที่คิดการไกลมากกว่าการใช้อารมณ์ชั่วประเดี๋ยว ประดาวนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะมีบททดสอบความวุ่นวายแต่บริบท รอบตัวการผลักดันชีวิตตัวเองแม่หมอว่าคุณไม่ได้ยอมแพ้คุณไปได้อาจจะวุ่นวายไปบ้างแต่แม่หมอว่าเส้นชัยคุณมีอยู่ในใจอยู่แล้วเหนื่อยบ้างแต่เส้นชัยรออยู่จะกลัวอะไร